เฮ้ยทำ ไอ้หนูมานี่ เฮ้ย กินกระดูกฟรีไอ้บ้าเอ้ยหมาเวน
ผีหมาผีกัดผมอะ
ทำไงให้นั่งเหรอเอาชิบหาย เฮ้ยนั่งก่อนดิใจเย็นนั่งก่อน เอาเดี๋ยวผมจะสลับไปจอ
อะไรนะครับ
ผีหมาผีกัดผมอะ
ใจเย็นก่อนลูกอะใจเย็นหนูไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ หมาพวกนี้แม่งเกรียนว่ะ โอเคครับวันนี้เราก็จะไปเล่น Minecraft นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรถไฟหน่อยว่าถึงไหนละ Let's go อืมรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่เมืองไทยไม่มีแต่ว่าเซิร์ฟเรามีเฮ้ย หยุดเฉยอ้าล่วง ลืมว่าห้ามลงจากรถไฟนะครับถ้าเกิดว่าคุณขึ้นมาในรางที่นี่แล้วนะเออเฮ้ยไกลไปโอ้โหที่ขุดก็ไม่มีเอามือทุบ เอ้ยแล้วเป็น shader ไม่รู้จะแตกเมื่อไหร่ เอาไฟทุบหินโคตรเถื่อน เอ้ย อะไรวะสมองโอ้ย หินทุบหินแล้วกันเผื่อจะเร็วกว่าเดิมเฮ้ยอย่าพึ่งไป กลับไป เออคนกำลัง บอกแล้วว่าอย่าลงไม่เชื่อครับลองของลองของไงตกไปดิไม่ได้นะครับถ้าซื้อตั๋วแล้วกรุณาขับไปจนสุดทางเฮ้ยเราไปติดนี่ก่อนคำเตือนที่การใช้นะครับคำเตือน
อ๋อ ไม่ไหนครับ
warning เนี่ยใช้คำว่า warning warning ขึ้นแล้วห้ามลงระหว่างทางอ่าพอดีนะครับผมอ่ารู้เรื่องวะเนี่ยต้องปักไฟไหมปักข้างในก็ได้อะ เออไฟไม่สว่างเลยวันเนี้ยอันนี้ด้วย อ่า ไฟข้างเดียวนะครับงบมีจำกัด let's go ไปแล้วตอนนี้ต้องไม่มีสะดุดอ่าเดี๋ยวพาชมริมแม่น้ำด้วยบรรยากาศทิวทัศน์เหมาะกับพาครอบครัวมานั่งกินอาหารนะครับแบบนี้เป็นไงไม่มีสะดุดอ่าสถานีรถไฟก็ใช้ได้ไม่มีขัดข้องแน่นอนนะครับผมแต่ขัดข้องก็ต่อเมื่อมีคนมาเดินทางนี้พอดี แล้วเราก็มาทำป้ายอีกฝั่งหนึ่งเออเฮ้ยแล้วกูก็ไหลใหม่อ่ะกูว่าละเดี๋ยวเรียบร้อยครับรถไฟกูกลับเอาเอา เอาเอาไปหมดรถไฟต้องเอาอันนี้ออกเลยมันก็ไม่เด้งไปเด้งมาไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นขุดออกแล้วกัน warning ขึ้นแล้วห้ามลงระหว่างทางขึ้นแล้วห้ามลงลงโอเคเรียบร้อยครับผมนี่ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรละเอ้ยกล่องนี้ผมเปิดแล้วป่ะสีม่วงอะฮะ
ไม่มีนะครับ
เฮ้ยกล่องมันแตกว่ะเฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้ทุบนะเว้ยอ๋อเนี่ยน้องอาร์มทุบด้วยว่ะมันคืออะไรใช้ดูหน่อยดิ
คือของที่ใส่เข้าไปในนี่แล้วไม่ตาย
หมายถึงว่าเราก็เอาติดตัวไว้เหรอหรือไง
เอาของใส่ข้างในอ่ะเออเอาของใส่ข้างในแล้วพอตีปุ๊บของก็จะอยู่
ไหนลองดูดิ เฮ้ยเฟี้ยวว่ะเอาเพชรใส่มาดิน้องอาเพชรใส่มาดิชุดเกราะเพชรทั้งหมดเลยใส่มาใส่มาเดี๋ยวพี่แบกไว้เองน้องนิ่งนิ่ง เออไม่เอาไปลงนะใส่มาใส่มาให้หมดใส่มาให้หมด เฮ้ยมีตั้งหลายอันขอบ้างดิอันนึง เฮ้ยอะไรวะดวงกูไม่มีเลยวะ แม่มอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับผู้แข่งแกร่งเท่านั้นจะอยู่รอดบนโลกนี้ได้ครับเตรียมตัวระวังอืมอืม Battle Royale ไหนใครตายบ้าง อ้าวจะกลับเข้าไปดีๆไหมไม่กลับเข้าไปไม่กลับเข้าไปใช่ไหมตายซะ นี่ครับเป็นการเชือดไก่ให้ไก่ดูไม่ใช่เชือดไก่ให้ลิงดูนะอุ้ย อ่ะฮะว่าไงเอาอะไรมาขายเอ่ยวันนี้ไหน emerald นะครับได้ green dye อ่านไม่ออกเออขายของนี้ขอค่าทิ้งแล้วกันนะครับ ใครมีเรือบ้างวะขอยืมเรือก่อนดิเนาะเดี๋ยวพี่ไปลุยคนเดียวแล้ววันนี้ทุกคนก็ฝากเมืองด้วยครับ โอ้ชนไก่ ไก่มันแข็งแรงกว่าเลยกว่าวะอันนี้พี่ไม่รู้พี่ปามั่วเลยเว้ยพี่ไม่ได้มาหาอะไรเอ้ยพี่ผายบอกไม่ได้มาหาแต่เจอเฉยเลยวะ <laughs> ตลกว่ะอันนี้พี่ไม่ได้มาหานะเว้ยพี่ไม่ได้มาหานะเว้ยพี่จะไปหาเกาะเฉยแล้วเจอเฉยเลยทางนี้ไม่มีใครมาด้วยว่ะพี่เปลี่ยนเป็นคนมาเลยนี่ไงเจอแล้วอยู่โคตรอยู่ใกล้เลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากลองของนะครับก็คุณสามารถมาลองแถวนี้ได้ลงได้เหรอวะ โอ้โหพอเปิด shader ปุ๊บหายหมดเลยวะไปฆ่ามันดิ ตัวเนี้ยอะไรอะเอเลี่ยนเนี่ย แล้วคือมาทำไมไม่ตั้งอะไรให้มันไกลกว่านี้วะ อะเอากล่องพี่มาไกลกว่านี้หน่อย ไกลไปถอยมาถอยมาแถวนี้มาไกลไปพี่ตายแล้วไอ้ฆ่ามันก่อนดิวะ โอ้ โอ้ยอะไรหลอนกูไปละเอออะไรบังหน้ากู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไม่ยุ่งไม่ยุ่งแล้วไอ้เนี่ยเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราทำมาหากินอ่าเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มาเจอเกาะที่ก็คงมีคนมาเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมาบ่อยเท่าไหร่นะคิดว่าตอนนี้ก็มาดูว่าจะไปไหนดีกูติดสถานะเลยเนี่ย mining fatigue เอาขุดไม่ได้เหรอ หายมันสถานะอะไรวะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ขุดช้ามันขุดไม่ไปเลยเนี่ยโอเคก็ เดินไปเรื่อยกันโอ๊ยเดินไปเรื่อยตอนนี้สำรวจหน่อยเผื่อเจอพี่ยังไม่เจอป่าเล่นมาเลยวะ เฮ้ยจัดการดิลูกสมุนนะคือที่สูงก่อนมันยังจะเลงกูอีกเนาะกูสาหนีแล้วนะ เฮ้ยมันขึ้นตาอ้าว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 บวกกันเองแล้วอ้าวเรื่องตัวใครตัวมันแล้วอย่างงี้ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เหมือนเหมือนเห็บเลยอะเห็บด้วยว่ะ หายกูเจอเห็บด้วย
เอ็นได้ไหม
กูตายละไม่น่าทิ้งกระดูกเลยวะ skeleton อยู่ไหนวะมานี่ดิ skeleton เฮ้ย skeleton จะละ
อาหารหมดไอ้เหี้ยตกปลาแล้วกัน
ไอ้หนูมานี่เฮ้ยกินกระดูกฟรีไอ้บ้าเอ้ยหมาเวน โอ้ยไม่ติดเฉยเลยหมาพวกนี้แม่งเกรียนว่ะมีกระดูกไหมมีกระดูกให้พี่ปะมีกระดูกไหม เย้โอ้โหกูเหมือนกูเป็นหมาแทนเลยตอนนี้
ฝากกูบ้างไว้กัน
โอ้ยระเบิด อู้เกือบตาย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ที่เอ่อที่หาหมาอยู่เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยอะไรสองตัวโอ้โหขอโทษคำหยาบโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจนะผมปกติไม่ค่อยพูดนะบอกก่อนมันตกใจจริงๆ
ไม่ปกติไม่ค่อยพูด <laughs>
อ่านี่หมาตัวหนึ่งมานี่ดิ หมาใครวะเนี่ย พี่ผายหมาไออาร์มิก
มาพวก
โอ้
พี่เจอพึ่ง
ย เฮ้ยเจอแล้ว
คอมเมนต์อะไรครับ
พี่เจอจิ้งจอกพี่
คุณต้องเอาเบอร์รี่ไปครับไปให้มันผสมพันธุ์กันนะแล้วคุณมีเชือก
ฆ่าแกะดิหนู อ่าเรียบร้อยดีมากเกียตีฆ่าดิอ่า เฮ้ยตีทำไมหรอ ไปไหนต่อน้อง
พี่มาพี่กัดผมอะ
อ้าวเราไปทำอะไรมาพี่แล้วเราตีพี่อะ ทำไงให้นั่งเหรอสั่งไงวะเอาชิบหายเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย อ่ะนั่งละนั่งอ่ะอ่ะยังไง เฮ้ยนั่งก่อนดิใจเย็น นั่งก่อน เอา
เอ้ามามาใครชนะพี่
หมาพี่ดิครับ ชิบหายอะหมามึงนี่หว่าจอเอ้ยกว่ากูจะได้หมาเนี่ยกูจะ adventure แล้วบอกนะครับเดี๋ยวผมจะสลับไปจอ
จะอะไรนะครับ
คุณ
พี่มาพี่กัดผมอะ
อะไรไปทำอะไรหมาพี่อีกวะฮะเอ็งชอบตีพี่อ่ะมันก็สมควรอ่ะ ใจเย็นก่อนลูกอ่ะใจเย็นนั่งนี่ก่อนไป ใจเย็นหนูไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ อ่าตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าจอเอ้ยเป็นเฟี้ยวเหมือนกันนะ
เห็น
ดูพับจอแบบว่าไปดูคุณเล่นบ้างอ่ะ
ไม่เวลากูเจออะไรแปลกๆกูจะได้เรียกมึงให้มึงมาดูได้
จะมีจะมีตัวของคุณชูแบทแมนด้วยนะเวลาเขาเล่นอยู่จะได้รู้ว่าเออเขาเล่นอะไรเงี้ยอ่าตอนนี้ครับเขากำลังทำฟาร์ม Enderman อยู่
ต้องกลับไปแป๊บนึงไปดู
งั้นเดี๋ยวเราจะพับชมสิ่งน่าสนใจสักครู่นะครับ ไงโหสลับไปสลับมาแม่ง แต่ลงสาระไม่มี <laughs> แต่มันก็เฟี้ยวอยู่นะต้องแต่ต้องภาพชัดกว่านี้ว่ะ <laughs> เฮ้ยทำ นี่ครับสิ่งน่าสนใจนะครับก็เป็นอนุสรณ์สถานนะครับเออจะไปคิดอะไรมากจินตนาการนะพักๆบ้าง ดูนี่ดิ โอ้โหสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับแคมป์ไฟท่ามกลางน้ำตกดูดิอ๋อโคตรเถื่อนเลยว่ะ อ่าตอนนี้จะมาดูของหน่อยอย่างน้อยก็เจอแลนด์มาร์คแล้ววะไม่เสียเที่ยว โอ้ยซอมบี้มันเยอะแฮะเอาไงกับมันดีวะ ยิงกันเองนี่ยิงกันเองยิงกันเองยิงกันเองนี่ยิงนี่ยิงนี่ ยิงกันเองนี่อ่าเรียบร้อยโอ้โหพี่จะให้มันยิงกันเองหน่อยยิงกันเองยิงกันเองยิงกันเองอ่าเรียบร้อยโอ้โหมันไม่เอากันว่ะ ไอ้ skeleton ยิงกันเองได้ว่ะ ต้องบอลคนละตัวไปกูดูทรงกันในถ้ำดูจะปลอดภัยกว่าข้างนอกข้างบนอีก <laughs> วันนี้ตกลาวาไปที่พวกมึงอะไปลงลาวาไปลงลาวาไปเออสปาร์ต้าไป this is Sparta ตกละโอ้โหใช้ตกลาวานะตกลาวาตกลาวาตกลาวาไป อืมต้องตายอย่างทรมานมึงอะมาขึ้นมาขึ้นมา อ่าลงลาวาไปลงลาวาไปลงลาวาลาวา อ่า ตายไปดิเป็นไงฆ่าธรรมดาไม่ได้ต้องฆ่าอย่างทรมานนะครับผม มาดิมันเดินเดินมาอ๋อทำเป็นฉลาดทำเป็นหมุนหมุนเหรอไอ้หนูหมุนอะไรห หมุนอะไรหมุนอะไร obsidian อ่ะน้องไอ้มี obsidian ไหมครับทำ portal ดิ
ตามผมมาผมแป๊บเดียวแหละ
ไม่เอา portal มาอยาก warp
ใช้ไม่ได้เลยอะเพื่อนทางกลับแค่นี้ก็จะ warp กลับแล้วตาม coordinate มาดิเพื่อนสองร้อยสิบลบร้อยเก้าสิบ
อ่
ตามผม
โอเคครับ เจอกันนะน้อง さよなら Japanese goodbye
ฆ่าตัวตายแล้วดูท่า
อย่าพึ่งยังไม่ฆ่าตัวตายครับผมจะทำประตูไปสวงสวรรค์
มันจะ warp ไป hell แล้วก็แล้วก็ warp กลับบ้าน
เอ้ามันกูมีแค่นี้วะ เดี๋ยวกูมีตั้งหลายอันไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะ งง เฮ้ยจำได้มีมากกว่านี้จบเลยแผลที่ทำมาหมด obsidian อ่ะ มันต้องโดนน้ำยังไงนะ
ก็ลาวาโดนน้ำนั่นแหละ
ถ้าถ้าถ้าไม่เป็นหิน นะ
source block อะต้อง source block ไม่ใช่ที่มันละที่มันไหลลงมาเฉพาะ source block เท่านั้นที่กลายเป็น obsidian ได้พัฒนาเดี๋ยวเพื่อนพัฒนาวิธีทางกลับของตัวเองเดี๋ยวโหไปตั้งไกลแล้วหาทางกลับไม่ได้เนี่ยจะไม่ได้เลย
เนี่ยผมจะตะลุยต่อแล้วงั้นนะพี่ตะลุยต่อคนเดียวนะน้องไปมารู้สึกกูเดินกลับไปที่เดิมว่ะกลับก็กลับมา รอพี่ก่อนดิ กลับมารับหน่อยน้องอามอยู่ไหนวะย้อนกลับไปที่เดิมเฉยเลยวะเจอหมู่บ้านแล้วอะ
อะไรของมึงวะเนี่ยเพื่อนใครเดินตามคนยังเดินไม่ได้อีกเหรอ
ไม่รู้ว่ะจะไปเดินมางงว่ะ เจอหมู่บ้านที่เดิม อะไรวะน้องอามเดินหลงว่ะ
คุณบอกว่า
เดินไม่รอพี่เหรอวะ
คุณบอกว่าไปไหนวะอ้าว นี่ครับก่อนที่เห็นน้องอาร์มบินก็เพลง
ทำไมกูไม่ตายวะเฮียเลือดเหลือครึ่งหลอดว่าจะไม่ตั้งใจตายหน่อยเฮ้ยเฮียจะไปเดินมากูเจอหมู่บ้านเฉยเลยวะเอ้ยไม่ได้เดินตามไฟที่ปักกันนะเว้ยไม่มีหินไม่มีอะไรเลยอะเดินแบบว่ามั่วเลยอะเจอหมู่บ้านอะเผื่อหมู่บ้านแม่งต้นไม้ไม่คุ้นเลยว่ะอันเนี้ยไม่เคยมาด้วยเนี่ยกูดูกูเดินมั่วขนาดไหนไปเจอหมู่บ้านเอ้ยไม่ไม่หมู่บ้านหินเว้ยประตูเปิดปะไม่ไปมาเนี่ยมันที่กูเพิ่งมาปะวะ
อีกพัน พันห้า
เอ้ยพี่เดินกลับมาที่เดิมเว้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ emerald เพียบเลย emerald หกอันอะเอ้าเดินไปเดินมาเว้ยเจอหมู่บ้านใหม่เฉยเลยแล้วกูคงไม่ได้กลับแล้ว เออดูทรงแล้ว part หน้าคือกูจะพยายามหาเพชรแล้วขุด obsidian แล้ว warp มั่วไปโอเคไหมเดี๋ยวครับวันนี้ก็จบ stream แค่นี้ก่อนนะครับไม่ค่อยมาเล่นต่อไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยระเบิด โอ้โห คือเมื่อกี้โดน creeper ระเบิดไว้แล้วเหลือครึ่งหลอด คือแม่งจะยื้อกูไปไหนวะฮะคือกูอยากตายไม่ตายคือครึ่งหลอดมาหลายรอบแล้วนะตอนนี้ก็ bye bye นะทุกคนโอเคไหมไม่โกรธกันนะแล้วก็ได้มาเล่นอีกนะครับ bye ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ